เอาแก้มทำอะไรอยู่
ไปเล่นกันไหม ไม่อะเรากำลังสนใจข้อมูลของน้องปสองอยู่
อ๋อ ที่น้องมานำเสนอในห้องเรียนครั้งก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว ไม่ใช่ปะ ใช่ น้องอะเอาเมล็ดต้อยติ่งไปใส่กับนมกับน้ำหวาน แล้วก็จับเวลา
วันก่อนน้องปหนึ่งก็มานำเสนอเรื่องคล้ายๆกัน แต่น้องปหนึ่งเอาเมล็ดไปใส่ในน้ำเกลือ นี่ไงของน้องปหนึ่ง
งั้นเหรอ ดูตัวเลขแล้วน้ำเกลือเข้มข้นขึ้นเมล็ดจะแตกช้า
ฉันจำได้ ฉันจำได้ น้องบอกว่าน้ำนมจะแตกช้ากว่าน้ำหวาน
ถ้าเราเอาสองงานนี้มารวมกันล่ะ
อยากรู้จังเลยว่าแบบรูปของข้อมูลของน้องป หนึ่ง กับป สอง รวมกันจะเป็นอย่างไร
งั้นเราไปศึกษากัน
เย้ นี่เครื่องดื่ม มีไมโลด้วย มีไวตามิลรสงาดำด้วย มีแฟนต้าน้ำส้มด้วย มีแฟนต้าน้ำ
ทุกคน ถ้าเราหาความเข้มข้นของนมและน้ำหวาน เราจะเชื่อมโยงสองงานได้
แสดงว่าคำว่าความเข้มข้นคือศัพท์ที่สำคัญ
อีกคำที่สำคัญนั่นก็คือระยะเวลาของเมล็ดต้อยติ่งจะแตก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองหาความเข้มข้นของน้ำหวานกับนมกันเถอะ
นี่คือขวดที่น้องใช้ทดลอง ฉันไปขอน้องๆมา
และเราจะหาความเข้มข้นยังไงล่ะ
นี่ไงฉลากเราจะมาหาความเข้มข้น เดี๋ยวเรากับอะตอมจะหาความเข้มข้นของน้ำหวาน
เดี๋ยวเรากับแก้มจะหาความเข้มข้นของนมเอง ห้าร้อย
ไขมันสอง ไขมันสองจุดห้า
ต่อไปน้ำตาล
สาม ยี่สิบสามกรัม
แล้ว
โซเดียม โซเดียมห้าสิบห้า มิลลิเมตร ศูนย์กรัม
โซเดียม
ตอนนี้เราได้ความเข้มข้นของน้ำหวานกับน้ำนมแล้ว
ต่อไปเราจะเอาข้อมูลนี้รวมกับข้อมูลของน้ำเกลือด้วยการทำบัตรข้อมูล
เดี๋ยวทุกคนเขียนความเข้มข้นไว้ด้านซ้าย เขียนเวลาไว้ด้านขวา แล้วเขียนชื่อเครื่องดื่มไว้ด้านหลัง น้ำเกลือก็ทำเหมือนกัน แต่ข้างหลังเขียนเป็นหนึ่งช้อนสองช้อนไปเรื่อยๆ
ดูสิมันเป็นสีม่วงด้วย สีม่วงของฉันระบายสีสวยมากเลยนะ
อันนี้ของฉันเองฉันทำเอง
ดูสิฉันก็ทำเองนะ ใช่เลย ของฉันน่าจะสวยนะ
สวย เดี๋ยวเราจะลองนำบัตรข้อมูลทั้งสองการทดลองมาเรียงหาแบบรูปกันนะ
นี่คือส่วนของน้ำเกลือ
ส่วนฝั่งนี้คือส่วนของน้ำหวานและนม
ถ้าเราลองเรียงลำดับจากน้อยไปมากโดยไม่ต้องสนใจน้ำดูสิ และเราก็เอาข้อมูลอันนี้ไปแทรกกับข้อมูลอีกอันหนึ่ง
ดูยากจังเลยไม่ค่อยเข้าใจว่าเป็นแบบรูปยังไง งั้นลองถาม เอ ไอ ดูว่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม
สวัสดี เอ ไอ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้คุยด้วยครับ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ ว่าผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง
ฉันมีข้อมูลความเข้มข้นกับเวลา สี่สิบ ชุด อยากรู้ว่าจะจะหาแบบรูปได้อย่างไร
การหาแบบรูปในข้อมูล สี่สิบ ชุดนั้น มีหลายวิธีครับ ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลที่คุณมีเป็นยังไง และคุณต้องการหาแบบรูปในลักษณะไหน อย่างแรกเลย คุณลองดูว่าข้อมูลของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันไหม เช่น ค่าความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลา หรือลดลงเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ แสดงว่าข้อมูลของคุณมีแนวโน้ม เทรนด์ อีกอย่างที่สังเกตได้คือ ข้อมูลของคุณมีการแกว่งขึ้นลงรอบๆ ค่าเฉลี่ยไหม หรือมีช่วงเวลาที่ค่าความเข้มข้นสูง ผิดปกติ หรือต่ำผิดปกติไหม ถ้าเป็นแบบนี้ แสดงว่าข้อมูลของคุณมีรูปแบบเป็นวัฏจักร ไซเคิล หรือมีค่าผิดปกติ outlier นอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างกราฟของข้อมูลเพื่อมองเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้น กราฟจะช่วยให้คุณเห็นแนวโน้มวัฏจักร หรือค่าผิดปกติได้ชัดเจนขึ้น
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ ถามได้เลยนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีก
ทำกราฟก็น่าสนใจเลยนะ
งั้นเราเอาข้อมูลไปทำกราฟกัน นี่ไงกระดาษ กระดาษ
อันนี้หนึ่งจุดแปดแปด อันนี้หนึ่งจุดแปดเจ็ด อันนี้หนึ่งจุดแปดสามเก้า ว้าว ดูสิ มีจุดข้อมูลบนกระดาษด้วยเราลองวาดเส้นผ่านไปดูไหม
มันหมายความว่ายังไงนะ ลองถาม เอ ไอ ดูอีกทีไหม
ได้สิ
กราฟเส้นตรงหมายความว่าอย่างไร
กราฟเส้นตรง หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลสองชุดที่คุณกำลังดูนั้นเป็นแบบเชิงเส้นตรง เมื่อค่าหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกค่าหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราคงที่เรียกว่าความชันของเส้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพลอตกราฟระยะทางที่คุณเดินทางเมื่อเวลาผ่านไป และได้เส้นตรง แสดงว่าคุณกำลังเดินทางด้วยความเร็วคงที่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีที่ช่วยได้
แสดงว่าความเข้มข้นของน้ำเกลือนมน้ำหวาน จะทำให้เมล็ดต้อยติ่งแตกช้าลงอย่างชัดเจน
จากกราฟแบบรูปที่เราได้แสดงว่าเราจะทำนายข้อมูลตามกราฟนี้ได้
งั้นลองตรวจสอบดูไหมว่ามันจะทำนายได้จริงหรือเปล่า ถ้าแบบรูปของเราถูกต้องจะทำให้จุดข้อมูลอยู่ใกล้เส้นตรงนี้
งั้นเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลมาทำน้ำเชื่อมสองตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเป็นความเข้มข้น สิบเก้า อันที่สองเป็นความเข้มข้น สามสิบสอง
นี่ไงที่ได้จะอยู่จุดนี้ กับจุดนี้
ทั้งสองจุดใกล้เคียงเส้นตรง แสดงว่าโมเดลแบบรูปของเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทุกทุกคนทุกทุกคนที่เราอธิบายและสรุปผลลงไปในนี้ เราจะไปพูดให้น้องๆฟังกัน
เดี๋ยวไปห้องน้องป หนึ่ง ก่อน แล้วค่อยเป็นห้องน้องป สอง
โอเค เย้ ส
ส
วั
วัสดีค่ะ
สดี พว
พวกพี่มานำเสนอ
กพี่มา นำเสนอ
แบบรูปพืชระเบิด
แบบรูปพืชระเบิด
ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งรวบรวมข้อมูล พี่เบลข้อมูลของน้องป หนึ่ง กับน้องป สอง มา ขั้นตอนที่สองทำบัตรข้อมูล ขั้นตอนที่สามจัดเรียงข้อมูล
ขั้นตอนที่สี่สรุปแบบรูป ขั้นตอนที่ห้าตรวจสอบใช้งานแบบรูป
เติมน้ำเชื่อม
เติมน้ำเชื่อมและจับเวลา ทดสอบได้อยู่ใกล้กราฟเส้นตรง
สรุปผล เมื่อใช้น้ำเกลือ นม น้ำหวาน ความเข้มข้นแตกต่างกัน ทำให้เมล็ดต้อยติ่งแตกช้าลง แบบรูปกราฟเส้นตรง
ข้อมูลของหนูพี่เอาไปใช้ตรงไหนคะ
เอามาจัดเรียงค่ะ